โอเค
สวัสดีครับ
เราให้ GOT เซเว่น ทักทายพร้อมๆกันหน่อยดีกว่าเชิญครับ
อ่าได้เลยครับผม우리 인사 한번 해볼까요?
เออครับ
하나 둘 셋 สวัสดีครับ แนะนำตัวทีละคนด้วยนะครับผม
네, 한 분씩 소개 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจบี้
สวัสดีครับยงเจครับ
สวัสดีครับแจ็คสันครับพ่อ
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับมาร์คครับ เย้สวัสดีครับยุนยองครับ
สวัสดีครับชินยองครับ
เออ
จินยองนะครับเอาล่ะตอนนี้ครบทุกคนแล้วสำหรับ
ครับ
GOT เซเว่น นะครับ
Yes
ซึ่งแน่นอนว่าแน่นอนว่าโอ้โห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 ถามความรู้สึกก่อน
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแบมแบมครับ
네, 저희 소감 먼저 드릴게요. 팬분들이 너무 많이 오셔서 저기 밖에까지 계시거든요.
เอ่อ
소감 한 말씀만 부탁드릴게요.
ก่อนอื่นเลยนะครับพวกผม ก็อต เซเว่น มาขอนแก่นรอบแรกเลยนะครับผม ครับก็รู้สึกดีนะครับผมรู้สึกเอ่อไม่รู้สิผมกินส้มตำเยอะในที่สุดก็ได้มาบ้านเกิดของส้มตำแล้วครับผมรู้สึกดีนะแซ่บหลายเด้อ
처음 오게 돼서 너무 좋고 쏨땀을 한번 드셔보시고 싶으셨대요.
เอาอย่างนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวความเป็น brand ambassador ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากๆรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เป็น
ครับผม
brand ambassador ของ S ในวันนี้ครับสำหรับ GOT เซเว่น
저희가 에스콜라의 브랜드 ambassador잖아요. 그거에 대해서 소감 한 말씀 부탁드립니다.
เอ่อแจ็คสัน한번 가보죠.
에스콜라 마신 다음에
아니 아니 모델 되고 나서 기분이 어땠어요?
아, 기분이 그냥 어, 일단은 자신감 올라갔어요.
คุณแจ็คสันบอกว่าอย่างแรกนะคะ เขารู้สึกภูมิใจมากๆ เขามั่นใจมากขึ้น
왜 자, 제가 키는 되게 작아요.
คือคุณแจ็คสันบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กนะคะ เขาจะเตี้ย
그래도 어, 이렇게 자존심 없었는데 그 모델 된 다음에 키 작아도 그냥 당당하게 걸을 수 있어요.
แต่จากการที่เขาเป็น brand ambassador ของ S นะคะทำให้เขามั่นใจมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ผมเพิ่งรู้นะครับว่าที่ขอนแก่นก็มีป้าย S เหมือนกันครับผมเมื่อกี้นั่งรถตู้ผ่านผ่านตรงป้ายรถเมล์อะเจอพี่มาร์คอยู่
มาร์ค พี่มาร์ครู้สึกไงบ้างครับเห็นตัวเองอยู่บนป้ายกลางขอนแก่นขนาดนั้น
아 까 우리 버스 타고 오면서 지나갔잖아요. 근데 에스콜라 그게 있었어. 근데 형 같아요. 기분이 어땠냐고. 방금 우리 버스 타고
마크 씨가 콘캔에 오셨는데 여기서도 광고 지면 같은 게 있잖아요. 그걸 보셨을 때 소감이 어떠셨어요?
เด้
안, 안, 안 들려요.
큰 광고가 있었을 때 그걸 봤을 때 큰 뭐? 광고, 광고,
พี่มาร์คหูไม่ดีครับ
포스터, 포스터 네, 있었을 때 느낌, 소감.
เละเละบอกเลย เอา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 แจ็คสันแจ็คสันตักใส่จานตักใส่จานโอเค
접시에 담아주세요, 잭슨 씨.
ผมว่าโคกนี้ต้องเปรี้ยวมาก
너무 신 것 같 아요.
มะนาวทั้งถ้วยเลยยองเจชีว้าวนี่นี่นี่มาดูอันนี้มาดูอันนี้อ๋อรูปหัวใจเหรออ๋อรูปหัวใจ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้ โอเค เราจะถ่ายรูปคู่กับจานของส้มตำตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ brand ambassador ของเราถือ เอส แล้วก็น้องๆถือส้มตำ
네, 멤버분들은 에스콜라를 들어주시고요. 팬 분들 은 쏨탕을 들고 사진을 찍을 거예요.
นี่คือ นี่คือส้มตำของยุกยอมครับ
이거는 유겸 씨 팀.
โอเค หนึ่งสองสามเรียบร้อยอ่ะตรงนี้ โอ้โห สวยงาม สวยงาม หนึ่งสองสามโอเค โอเค ต่อไป นักโอ้ แบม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  อ๋อนี่นี่นี่เขามีการเรียงถั่วฝักยาวเป็นเอสด้วยนะครับผม โอ้ตาย โอเคเอาถือถือถือนะฮะ โอเค ต่อเลยครับ โอเค ต่อเลยฮะ โอเค ขอเสียงให้กับทุกคนดังๆด้วยนะครับ ขอบคุณมาก
어떤 그냥 헤어스타일로 뭐 와줘 이런 거 있잖아요.
เออ โอเค โอเค
ไม่ได้เตรียมครับนิดนึง
มาหาหน่อยนะ
โอเค อย่าลืมนะครับ มาหาหน่อยนะ อ่ะไปหาด้วย
네, 잊으 시 면 안 돼요. 꼭 찾으러 오셔야 돼요.
เย่อ่ะ คนต่อไปเลยดีกว่าครับ
ขายฮักเจ้าเกอร์
마지막 길게 สบายดีบ่
ครับ
สวัสดีครับแจ็คสันครับผม
สวัสดีครับ
พวกเราคือ GOT seven
อันนี้자기소개
자기소개 รู้จักแจ็คสันไหมครับ ครับแจ็คสันรักครับผม
So fun.
สนุกมากครับผมได้ถ่ายในสตูดิโอใหญ่ๆแบบนี้ก็รอบแรกเหมือนกันด้วยนะครับ
Airplane. Airplane.
아 그때
Yes, turbulence.
네, 그럼 뱀뱀
저는 그, 그 โอเคครับ พูดภาษาไทยก็ได้เนาะ <laughs> ตอนนี้ผมขับรถถังนะครับผม
ใช่
ใช่ครับ
Right now
โอเคครับ
when I hear you guys are gonna be S model, I said, what? No.
심쿵해?
Really? จริงเหรอ
รักจุ๊บจุ๊บ
Oh. I say I love you cup because I'm S model. Yeah.
คบกันไหม
ซาซิสุกัว。